DJI OM5 ไม้กันสั่นสำหรับสมาร์ทโฟน ที่ยืดเป็นไม้เซลฟี่ได้
World Camera เป็นตัวแทนจำหน่ายกล้องและอุปกรณ์ถ่ายภาพประกันศูนย์ ซึ่งมีกล้องและเลนส์มากมายให้ทุกท่านได้มาทดสอบใช้งานก่อนตัดสินใจซื้อ ที่สาขาเซ็นเตอร์ 2 ลาดพร้าว และเซ็นเตอร์ 3 ปิ่นเกล้าหรือจะเข้ามาสอบถามเรื่องกล้องพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์ก็ได้ เช่นกัน World Camera ยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีครับ ผมว่าจาก World Camera ครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้า DJI OM5 นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยก่อนชมคลิปนี้ขอฝากทางช่อง YouTube ของ World Camera Channel ด้วยนะครับ แล้วก็ช่องทางอื่นๆเนี่ยผมจะขึ้นให้ด้านล่างนี้ครับผม ครับผมก็วันนี้อย่างที่บอกครับ ผมจะมารีวิวเจ้า DJI OM5 ไม้กันสั่นหรือว่า Gimbal เนี่ยสำหรับสมาร์ทโฟนครับ โดยก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ต้องขอบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ 5 ก็คือตามชื่อเลยครับ DJI OM5 ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีมาหลายรุ่นก่อนหน้า โดยเฉพาะรุ่นล่าสุดที่ผ่านมาก็ DJI OM4 ครับ ก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่อัปเกรดมาอีกหนึ่งรุ่นก็คือ DJI OM5 สิ่งที่แตกต่างแบบเห็นได้ชัดเลยครับ ก็ตัวนี้เนี่ยมีขนาดและน้ำหนักที่เบากว่า DJI OM4 ครับผม แล้วก็ในส่วนอื่นๆเนี่ยผมจะมาเจาะมาระบุกันอีกรอบหนึ่งครับ ตอนนี้เนี่ยเรามาดูในตัวกล่องเลยมาเริ่มกันที่ตัวกล่องเลยว่ากล่อง DJI OM5 เนี่ยมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรครับ ตอนนี้อยู่ที่ด้านหน้าของผมแล้วครับครับผมก็เรามาดูกันตั้งแต่หน้ากล่องครับผมก็เป็นนี่ครับเป็น DJI OM5 มาเลย ความพิเศษของเจ้าตัวนี้เนี่ยได้ขึ้นให้ตรงที่ด้านหน้ากล่องเลยครับ ก็คือไม้กันสั่นเนี่ยสามารถยืดได้ถึง 215มิลลิเมตรเลยครับ ตามรูปหน้ากล่องนะครับ แล้วก็เป็นติดสมาร์ทโฟนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนต่างๆที่หลังกล่องเนี่ยก็จะมีข้อมูลที่สำคัญมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์ต่างๆ หรือว่าลูกเล่นต่างๆ ที่พิเศษใน DJI OM5 เนี่ยก็มีมาให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้ว และขยับลงมาด้านล่างนิดนึงครับ ก็มีอุปกรณ์ต่างๆ ที่อยู่ในกล่องเจ้า DJI OM5 นี่ครับ ระบุอย่างครบครันเลยในนี้ แล้วก็ด้านล่างครับจะมี QR code ให้สแกน DJI Mimo หรือว่าแอปพลิเคชันเนี่ยที่ใช้กับเจ้า DJI OM5 ครับ ในนี้ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ผมขอ เปิดในกล่องครับว่ามีอะไรให้เราต้องดูกันบ้าง นี่เลยเปิดมาครับผมพลิกฝามาก็เจอเลยครับกับคู่มือนะครับเป็นวิธีการ set balance แล้วก็การติดตั้งสมาร์ทโฟนกับเจ้า DJI OM5 อย่างคร่าวๆมาในตัวนี้ครับจะมีขั้นตอนมาบอกให้ 1 2 3 4 สำหรับเพื่อนๆที่อาจจะฟังแล้วยังไม่เข้าใจเนี่ยจะมีตรงขึ้นให้ตรงนี้นะครับจะมีที่ฝากล่องให้เพื่อนๆได้ติดตั้งได้ง่ายขึ้นครับเปิดกล่องดูไปแล้วก็ติดตั้งไปด้วยได้นะครับมีขั้นตอนประมาณนี้ครับที่มาให้นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ detail ในกล่องต่างๆนะครับต่อไปเนี่ยเรามาดูอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องนี้เลยครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับขอเริ่มที่นี่เลยครับเป็นคู่มือต่างๆครับสำหรับการใช้เจ้า DJI OM5 เนี่ยมีคู่มือมาให้เรามาดูกันบ้างครับว่าในคู่มือนี้เนี่ยจะมีอะไรมาให้บ้างขอเปิดเจ้าตัวนี้ก่อนเลยครับก็ตัวนี้จะเป็น Quick Guide Start นะครับเปิดมาเลยครับผมก็ในนี้เนี่ยจะมีคร่าวๆก็มีการโหลดแอปพลิเคชัน DJI Mimo ครับแล้วก็มีการ set balance ต่างๆของ DJI OM5 กับสมาร์ทโฟนครับผมมีวิธีต่างๆมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเขียนมาให้อย่างครบครันขั้นตอนในนี้มีหมดครับแล้วก็จะมี trick เล็กๆครับสำหรับการปรับโหมดต่างๆเนี่ยก็จะมีมาให้คร่าวๆนะครับเรียกได้ว่าใบเดียวนี่ครบจบเลยในนี้ก็ผมก็ต่อมาเลยครับก็จะมีกระเป๋าครับสลัก DJI สวยงามสีค่อนข้างสวยเลยผมชอบมากเลยสีเนี่ยดูทันสมัยเท่ดีครับก็จะเป็นกระเป๋าหูรูดครับสำหรับใส่ gimbal DJI OM5 ครับไม่ว่าเพื่อนๆจะไปถ่ายงาน outdoor หรือว่าพกไปไหนมาไหนเนี่ยเรียกว่าใส่ตัวนี้เนี่ยจบเลยนะครับถือไปไหนมาไหนก็สะดวกนะฮะแล้วก็ต่อมาครับผมก็เป็นสายชาร์จ USB Type C นั่นเองครับผม ตัวนี้ก็ใช้ร่วมกับ Type C ครับผมต่อมาเลยตัวนี้ครับผมก็ตัวนี้เนี่ยก็จะมีใน DJI OM4 เหมือนกันครับผมก็จะเป็น Magnetic Phone Clamp ครับผมหรือว่าตัวติดกับโทรศัพท์นั่นเองครับผมตัวบีบเข้ากับโทรศัพท์นั่นเองแล้วก็มาติดกับตรงนี้ครับตัว gimbal ครับผมจะเป็นระบบแม่เหล็กนะตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ครับผมจะเรียกว่า Riser Pad นั่นเองครับผม Riser Pad เนี่ยก็มีหน้าที่ติดครับผมติดกับระหว่างสมาร์ทโฟนแล้วก็ตัว Magnetic Phone Clamp เนี่ยติดประมาณนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยรุ่นที่เล็กเนี่ยตัวนี้ก็มีหน้าที่ทำให้มันกระชับขึ้นนั่นเองครับผมก็ตัวอย่างโทรศัพท์เนี่ยก็จะมีเขียนมาในด้านหลังคร่าวๆนะครับผมว่าโทรศัพท์เนี่ยมีรุ่นอะไรบ้างที่ต้องใช้นะครับจะมีเขียนมาให้คร่าวๆด้านหลังนั่นเองแล้วก็ต่อมาครับผมจะเป็นขาตั้ง tripod นั่นเองสำหรับหมุนเข้ากับ gimbal นี่หมุนที่ก้นตรงนี้นะครับหมุนเพื่อเป็นขาตั้งนั่นเองแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งสำหรับที่ผมชอบเลยนะเท่าที่ใช้ gimbal มาเนี่ยนอกจากที่จะเอาไว้ตั้งแล้วเนี่ยในการถือการใช้2มือเนี่ยก็เรียกได้ว่าต้องใช้2มือเราเนี่ยจะได้กำได้อย่างคล่องแคล่วนั่นเองนะฮะสะดวกในการใช้2มือเพื่อ control กล้องเนี่ยให้มันนิ่งขึ้นนั่นเองครับผมแล้วก็เจ้าตัวนี้ครับเจ้าตัวพระเอกของเราเลยที่ขาดไม่ได้แล้วคือ DJI OM5 นั่นเองนะครับรูปแบบหน้าตาเนี่ยถูกใจ ผมมากเลยดูแบบทันสมัยเท่ดีแล้วก็คือตัวนี้เนี่ยมีความเล็กความกระชับเนี่ยมากกว่า DJI OM4 ครับผมเรียกได้ว่าเนี่ยมาวัดกันเลยเนี่ยก็จะดูเห็นต่างชัดมากครับว่าเล็กว่าเบากว่านะครับแล้วก็ดูรูปร่างหน้าตาเนี่ยทันสมัยมากขึ้นนะฮะโดยตอนแรกมาเนี่ยมันจะมาในลักษณะนี้ครับเดี๋ยวผมทำให้ดูเนาะในกล่องมันจะมาในรูปแบบลักษณะนี้ครับแล้วก็จะเป็นตัวล็อกมันจะมีตัวล็อกนะครับสำหรับบิดล็อกนี่มีสัญลักษณ์บิดล็อกนั่นเอง ล็อกการคลายล็อกบิดมาทางขวาคลายล็อกมันจะมีสัญลักษณ์รูปกุญแจอยู่ครับสังเกตง่ายๆเลยนะครับก็ต่อไปเนี่ยผมจะมาบอกถึงสเปคคร่าวๆเนี่ยกับ DJI OM5 เนี่ยว่าสเปคของมันเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างครับผมก็ DJI OM5 เนี่ยก็จะเป็น gimbal เนี่ยที่มี 3 แกนนั่นเองครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นทั่วไปในปัจจุบันนะครับเป็นกันสั่น 3 แกนเลยนะครับน้ำหนักเจ้าตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 290 กรัมครับผมตัวเปล่าๆเนี่ยจะอยู่ที่ 290 กรัมถ้าบวกกับ phone cam เข้าไปเนี่ยจะเป็น 326 กรัมนั่นเองครับผมเรียกว่าน้ำหนักเบากว่า DJI OM4 เนี่ยถึง 100 กรัมเลยครับสำหรับตัวเปล่านะครับแล้วก็แบตเตอรี่ของมันเนี่ยมีความจุถึง 10,000 มิลลิแอมนั่นเองครับความจุของมันอยู่ที่ 10,000 มิลลิแอมนะครับเวลาการใช้งานครับผมโดยที่เริ่มจากแบตเตอรี่เต็มนะครับจะใช้งานได้ถึง 6.4 ชั่วโมงครับผม 6.4 ชั่วโมงนะครับแล้วก็เวลาชาร์จจากแบตเตอรี่หมดเนี่ยมาจนถึงแบตเตอรี่เต็มเนี่ยจะใช้เวลาชาร์จ 1 ชั่วโมงครึ่งครับผมเรียกได้ว่าไวกว่า DJI OM4 แต่ว่าเวลาการใช้งานเนี่ยจะน้อยกว่า DJI OM4 แต่ว่าชาร์จเร็วกว่านั่นเองครับผมก็แลกมาซึ่งข้อแตกต่างในข้อนี้นะครับเจ้าตัว DJI OM5 เนี่ยรองรับสมาร์ทโฟนได้ถึง 230 กรัมครับแล้วก็บวกลบประมาณ 60 กรัมนั่นเองครับผมเรียกได้ว่าโทรศัพท์ใหญ่ๆเนี่ย iPhone 12 Pro Max อะไรเนี่ยก็สามารถรองรับได้ครับผมเพื่อนๆบางคนอาจจะใช้โทรศัพท์ขนาดใหญ่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับตัวนี้เนี่ยเอาอยู่แน่นอนครับผมสิ่งหนึ่งเนี่ยที่แตกต่างเลยกับ DJI OM4 เนี่ยที่เห็นได้ชัดเลยแล้วก็ดีมากๆเลยในโหมดนี้ก็คือการที่ Gimbal เนี่ยยืดหดได้ครับผมเรียกว่าในโหมดนี้เนี่ยเป็นพระเอกเลยในข้อนี้นะครับ Gimbal ตัวนี้เนี่ยสามารถยืดได้ถึง 215 มิลลิเมตรครับเรียกได้ว่ายืดออกมาเนี่ยเป็นไม้เซลฟี่ได้เลยครับยืดเป็นไม้เซลฟี่อย่างนี้นะครับแล้วก็เจ้าคอเนี่ยแกนตรงนี้เนี่ยสามารถบิดได้นะครับบิดขึ้นบิดลงปรับองศาได้ถ้าเพื่อนๆอยากจะออกมาเซลฟี่เนี่ยก็สามารถกดได้ปึ๊บนี่โทรศัพท์ก็จะอยู่ด้านบนอย่างนี้ได้ครับผมบิดได้ตามองศาที่เพื่อนๆชอบเลยก็ในข้อนี้เนี่ยมีความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะผมแล้วก็นอกจากการที่จะยืดเป็นเซลฟี่เนี่ยถ้าขยับไปเป็นมือโปรอีกนิดนึงนะครับผมก็ในการที่ gimbal เนี่ยยืดได้ความสามารถของมันเนี่ยที่ขึ้นมาเลยก็คือการถ่ายวิดีโอหรือการถ่ายภาพมุมต่ำหรือว่ามุมสูงเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องแบบว่าย่อตัวไปหรือว่าขึ้นไปที่สูงๆเนี่ยครับก็ ในโหมดนี้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยในการที่จะถ่ายมุมต่ำด้วยการกดหัวมันลงไปอย่างนี้ครับแล้วก็สามารถเคลื่อนที่ gimbal เนี่ยไปแนวต่ำหรือว่าขึ้นสูงได้เลยครับตามที่เพื่อนๆอยากถ่ายครับผม เรียกได้ว่าไม่ต้องเมื่อยนั่นเองนะครับถือว่าตอบโจทย์มากๆเลย ต่อไปเลยก็คือปุ่มควบคุมครับในเจ้าตัว Gimbal DJI OM5 ครับผมเรามาดูกันว่ามีปุ่มหรือมีอะไรเนี่ยที่เราสามารถใช้งานได้รอบตัวมันเลยครับมาดูกันว่ามีอะไรบ้างครับ เริ่มที่อย่างแรกเลยจอยสติ๊กนั่นเองครับผมอยู่ตรงนี้จอยสติ๊กนะครับผมก็จอยสติ๊กเนี่ยก็มีหน้าที่ควบคุม gimbal เนี่ยให้ไปทิ้วขึ้นลงแล้วว่าไป pan ซ้าย pan ขวา หรือว่าไปองศาไหนเนี่ยก็สามารถ control ได้ที่ตัวนี้ครับผมบิดขึ้นบิดลงได้นะครับแล้วก็ต่อมาครับผมจะเป็นปุ่ม Record ครับผมRecord จะอยู่ตรงนี้จุดสีแดงๆครับในปุ่ม Record เนี่ยในเจ้า DJI OM5 เนี่ยก็จะเป็นปุ่ม Record วิดีโอแล้วก็การถ่ายภาพเนี่ยจะอยู่ที่ปุ่มนี้ครับผมแล้วก็ถัดลงมาครับผมจะเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้นะจะเป็นลูกศรเหมือนวนนะครับปุ่มนี้มีหน้าที่ในการปรับมุมภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายแนวตั้งแนวนอนก็สามารถกดได้ครับกด2ทีเนี่ยเปลี่ยนมุมภาพนั่นเองครับผมเป็นถ่ายแนวตั้งแนวนอน แล้วถ้ากด1ทีเนี่ยหน้าที่ของมันเลยก็คือการพลิกหน้ากล้องครับผมไปถ่ายโหมดเซลฟี่หรือว่าถ่ายด้านหลังนะครับผมก็จะใช้กดปุ่มนี้เนี่ย1ทีครับแล้วก็มาที่ด้านข้างครับผมปุ่ม on off นั่นเองครับผมจะเป็นสัญลักษณ์รูปตัว M นะครับผมเปิดปิด gimbal นั่นเองนะครับจะอยู่ที่ตรงนี้ แล้วก็ถัดมาด้านล่างครับผมจะเป็นปุ่มซูมครับผม zoom in zoom out เนี่ยจะใช้ตรงนี้เลยบิดขึ้นบิดลง zoom in zoom out นะครับจะอยู่ตรงนี้ก็มีมาให้นะครับสำหรับเจ้า DJI OM5 แล้วก็มาที่ด้านหลังครับผมจะเป็นปุ่ม trigger นั่นเอง โดยหน้าที่หลักๆของมันเลยก็คือการ recenter ของ gimbal ครับผมโดยการกด 2 ครั้งเนี่ยจะเป็นการพลิก gimbal เนี่ยให้มาอยู่ที่จุด center นั่นเองครับผมไม่ว่ามุมกล้องเพื่อนๆเนี่ยจะบิดจะเบี้ยวไปทางไหน ในการกด 2 ทีเนี่ยก็จะสามารถ recenter กลับมาตรงกลางได้ครับและการกด 1 ทีนะครับก็คือการใช้ฟังก์ชัน Active Track 4.0 นั่นเองครับผมโดยกดเป็น 1 ครั้งเนี่ยกล้องก็จะโฟกัสไปที่จุดที่ตรงนี้เนี่ยสามารถโฟกัสได้จะเป็นหน้าตาคนหรือว่าวัตถุก็สามารถใช้ได้นะครับต่อมาครับผมก็จะเป็นรูชาร์จ USB Type C นั่นเองครับผมก็สามารถเสียบได้ที่ตรงนี้ครับและด้านล่างครับที่ผมติดอยู่นั่นก็คือที่หมุนขาตั้ง tripod นั่นเองจะอยู่ที่ด้านล่างนะครับผมรูตรงนี้สุดท้ายนะครับจะเป็นรูตรงนี้นะครับจะเป็นเหมือนรูน็อตตรงนี้ ก็มีหน้าที่ในการเสียบอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับประมาณนี้ครับสำหรับปุ่มต่างๆที่อยู่รอบตัวเจ้า DJI OM5 ครับผมขั้นตอนการต่อไปเนี่ยคือการขั้นตอน
What? Bro, what are you talking about, man?
ขั้นตอนต่อไปเนี่ยคือขั้นตอนขึ้น balance เจ้าสมาร์ทโฟนเนี่ยกับ gimbal นั่นเองครับผมเรามาดูว่ามีวิธีอะไรกันบ้างครับผมเริ่มแรกเลยครับก็หยิบสมาร์ทโฟนของเพื่อนๆมาครับในตอนนี้ผมใช้ iPhone XR นะครับก็ iPhone XR เนี่ยไม่ต้องลองตัวนี้นะครับสามารถใช้ Magnetic Phone Clamp เข้ากับด้านหลังของโทรศัพท์นั่นเองครับผมสังเกตดีๆนะครับจะมีสัญลักษณ์นี่ตรงนี้จะมีรูปกล้องเนี่ยจะหันหัวกล้องเนี่ยไปทางลูกศรนั่นเองครับผมก็พยายามนะครับติดให้ center กับตัวโทรศัพท์มากที่สุดนั่นเองครับเพื่อเป็นการ balance นั่นเอง โดยที่ Magnetic Phone Clamp เนี่ยก็จะเป็นระบบแม่เหล็กนั่นเองครับผมก็สามารถมาติดกับ gimbal ตรงนี้ได้เลย ก็สังเกตครับผมจะมีสัญลักษณ์บอกนะครับจะเป็นล็อกของมันปุ๊บถ้าเข้าล็อกเนี่ยมันจะมีเสียงดังกรึบนะครับก็จะเป็นการติดเรียบร้อยแล้ว ก็คือข้อดีของมันเนี่ยก็คือไม่ต้อง balance เลย ก็เป็นการที่ phone clamp เนี่ยติดกับตัว gimbal ได้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็สามารถกดเปิดไปที่ปุ่มด้านข้างได้เลยครับ ตอนนี้ก็ระบบก็จะทำงานแล้วครับ ก็สังเกตนะครับ จะมีเสียงแล้วก็มีสัญลักษณ์ไฟขึ้นมานะครับ จะเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงแบตเตอรี่ว่าตอนนี้มีแบตเตอรี่เท่าไหร่ครับผมก็จะอยู่ที่ตรงนี้นั่นเอง ก็ตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเสร็จเร็วมากๆครับสำหรับการตั้ง gimbal ขึ้นมานะครับ เรียกได้ว่าหยิบออกมาปุ๊บสามารถถ่ายได้ปั๊บเลยไม่ถึง 1 นาทีเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เลยครับ เรียกได้ว่าไวมากๆเลย ต่อไปเนี่ยเป็นขั้นตอนในการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน DJI Mimo นั่นเองครับผมอย่างที่ผมเคยพูดมาว่าต้องใช้แอปพลิเคชันนี้ครับผมกับการเชื่อมต่อนั่นเอง โดยเพื่อนๆเนี่ยต้องเปิดบลูทูธของเพื่อนๆทิ้งไว้นะครับ แค่เพียงเพื่อนๆเปิดบลูทูธนะครับไม่ต้องเชื่อมต่อกับอะไรเลย ต่อไปก็โหลด DJI Mimo มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สามารถเข้าไปที่แอปพลิเคชันได้เลย ตอนนี้ก็ขึ้นที่หน้าแอปพลิเคชันนะครับ เรามาที่ส่วนในการ Connect ของ DJI OM5 กันเลยดีกว่าครับว่า Connect แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง เพื่อนๆเนี่ยสามารถสังเกตด้านบนครับผม ถ้าบลูทูธเราเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับ gimbal ได้แล้วเนี่ยมันจะขึ้นมาด้านบนครับว่านี่ขึ้นพบอุปกรณ์ แล้วก็กดไปที่เชื่อมต่อครับผมปุ๊บเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เชื่อมต่อได้แล้ว แถบข้างบนก็จะหายไป เข้าไปที่อุปกรณ์ครับผมสายบนค้นหาครับผมจับคู่นั่นเองครับผมเข้าไปที่จับคู่แล้ว DJI Mimo เนี่ยต้องการเข้าถึงของเราก็กดตกลงไปครับ ก็เป็นหน้าจอเนี่ยยินดีต้อนรับแล้วตอนนี้เราก็สามารถ Connect กับ Gimbal ได้แล้ว กดเริ่มต้นเลยแอปพลิเคชันเนี่ยผมขอบอกก่อนเลยว่าคู่มือต่างๆเนี่ย trick ต่างๆเนี่ยก็จะขึ้นมาให้เพื่อนๆตลอดการใช้งานเลย ถ้าเข้ามาแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นเหมือนการ training เล็กๆครับผมถ้าเคยแบบเล่นเกมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าเกมมาปุ๊บเนี่ยเหมือนจะมีการ training เล็กๆ ในการใช้งาน gimbal เนี่ยมีมาให้นะครับผมก่อนที่เราจะใช้งานจริงนะครับทำตามขั้นตอนต่างๆ ตามที่ขึ้นแนะนำสามารถข้ามได้ครับผมถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องการที่จะทดสอบการใช้งานนะครับโอเค ก็อนุญาตเปลี่ยนเป็นแนวนอนครับผมกด 2 ครั้งเป็นแนวนอน ในตอนนี้เนี่ยก็มาหน้าแอปพลิเคชันการใช้งานแบบสมบูรณ์แล้วนะครับ มาดูกันบ้างว่ามีฟีเจอร์หรือว่าลูกเล่นอะไรต่างๆเนี่ยที่ผมเนี่ยชอบแล้วก็อยากแนะนำเพื่อนๆนะครับ อย่างแรกเลยครับก็มีครับผม Shot Guide เลยตัวพระเอกของเรานี่จะอยู่ด้านบนครับผมสีเนี่ยจะต่างจากเพื่อนๆเลยนะครับอยู่ด้านบนจะเป็นรูป slate แล้วก็เป็นรูปดาวนะครับสีชมพูนี่เลยชมพูม่วงๆซ้ายบนเรากดเข้าไปครับปึ๊บนี่สำหรับโหมด Shot Guide นะครับผมก็เป็นวิดีโอคู่มือเล็กๆนะครับแนะนำการใช้งานต่างๆ ให้เป็นมือโปรมากขึ้นครับผมจะมีการแยกอารมณ์แบบแยก location ต่างๆ ว่าเพื่อนๆแบบอยู่ทะเลอยู่ภูเขาอยู่สวนสาธารณะต่างๆเนี่ยก็จะมีวิดีโอแนะนำในการถ่ายในสถานที่นั้นๆนะผมมีวิดีโอสั้นๆ แนะนำแล้วก็มี trick การถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันครับในวันที่เพื่อนๆเนี่ยหัวตื้อหรือว่าแบบคิดอะไรไม่ออกเนี่ยก็จะมีมุมมาให้เพื่อนๆได้ดูครับผมว่าอยากจะใช้มุมไหน อยากจะลองใช้ gimbal เนี่ยในมุมไหนเนี่ยก็มีแนะนำในการใช้ให้เพื่อนๆนั่นเองครับผมหน้าตาของมันเนี่ยจะประมาณนี้มีวิดีโอสั้นๆนะครับแบ่งแยกหน้า template เนี่ยเรียกว่าใช้งานง่ายเลย ดูน่าสนใจมากๆเลย ก็เลือกตามโหมดตามอะไรที่เพื่อนๆสนใจครับผมมีขึ้นบอกให้เรียบร้อยแล้ว Park Nature Beach City เนี่ยไลฟ์สไตล์เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถลองเล่นได้นะครับสำหรับโหมดต่อมาเลยที่ผมชอบรองลงมาเลยก็คือโหมด Story ครับผม เวลากดใช้เนี่ยกล้องจะก้มหน้าลงนิดนึงครับผมตอนนี้ก็เงยขึ้นมาให้ดูนิดนึงนะครับ ก็ในโหมด Story เนี่ยก็จะเป็นเหมือน template ครับผมคล้ายๆเจ้า Shot Guide เนี่ยแต่ว่า template นี้เนี่ยมันจะใช้งานต่างกันครับผมก็จะมีให้เลือกครับผมในแถบตรงนี้ด้านขวานี่จะเป็นไลฟ์สไตล์แบบไหนก็จะมีตัวอย่างคลิปสั้นๆเหมือนกันนะครับผมว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากถ่ายตามแนวไหน ถ้าเราเลือกไปปุ๊บสมมติเลือกไป 1 อันเนี่ยก็จะมีรอบข้างเนี่ยก็จะเป็นมีการเกรดสีหรือว่ามี template ให้เลียนแบบในตัวนี้ครับผม มันจะจัดแสงจัดอะไรให้ แล้วก็ถ้าเรากด record ไปเนี่ยมันจะนับถอยหลังแล้ว gimbal เนี่ยมันจะใช้ระบบ AI เนี่ยในการที่ control gimbal ตาม template ที่เราเลือกครับผมเรียกว่าเท่มากๆเลยเรียกว่าล้ำนั่นเองครับผมแล้วก็หลังจากที่เราถ่ายเสร็จเนี่ยมันจะมีเรียกว่ามีแถบ Windows เนี่ยขึ้นมา 2 อันในการเปรียบเทียบของเราว่าในการถ่ายของเราครั้งนี้เนี่ยคล้ายในคลิปวิดีโอหรือเปล่านะครับผมจะมีขึ้นมาให้เปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ดูว่าผมว่าพอใจหรือเปล่านั่นเอง เพื่อนๆก็สามารถลองใช้งานได้มีหลายโหมดเลยนะครับเรียกได้ว่าถ้า save เนี่ยก็จะมีเสียงมีกราฟิกต่างๆเนี่ยเหมือนในคลิปวิดีโอนั่นเองครับผมก็มาดูโหมดอื่นกันบ้าง เริ่มจากด้านบนครับผมก็เป็นรูป home ก็คือการกลับไปที่หน้าแอปนั่นเอง มาอันที่2ครับผมก็เป็นการเลือกระบบ manual หรือว่า auto นั่นเองครับผมก็สามารถเลือกใช้ manual หรือ auto ได้ตามที่เราชอบได้เลยไปที่ manual ก็มีปรับ ISO shutter แล้วก็ค่าชดเชยแสงนั่นเองนะครับต่อมาก็คือความละเอียด FPS แล้วก็ Resolution ต่างๆนะครับก็มีให้เพื่อนเลือกตามที่สมาร์ทโฟนของเพื่อนเนี่ยสามารถถ่ายได้ครับผมก็มีให้เลือก 1960 fps อะไรก็ตามนี้เลยครับแล้วก็ต่อมาครับผมถัดลงมา นี่โหมดนี้สาวๆ น่าจะชอบครับผม โหมด Beauty นั่นเองครับผม ในโหมดนี้เนี่ยจะไม่รองรับ 4K แล้วก็ 60 fps นั่นเองครับผม ก็โหมดนี้เนี่ยก็จะเป็นตามชื่อนะครับโหมด Beauty ก็ทำให้หน้าสวยหน้าดูละมุนขึ้นนั่นเองครับผมก็สาวๆ น่าจะชอบสำหรับโหมดนี้ในการใช้ถ่ายเซลฟี่นั่นเองครับผม ต่อมาเลยเป็นจุด 3 จุดครับผม เรียกได้ว่าเป็นการ control ต่างๆนะครับผมในการใช้แฟลชหรือว่าใช้ grid อะไรเนี่ยก็อยู่ในตรงนี้เนี่ยก็สามารถเปิดปิดแฟลชได้ครับผม การปรับต่างๆ เส้นนำสายตาอะไรต่างๆ เส้นวัด center หรือเปล่ามุมที่เราถ่ายอะไรเนี่ยก็สามารถดูได้ครับผม ลองกดเปิดให้ดูก็จะเป็นประมาณนี้นี่ครับผม Shot Guide เนี่ยมันจะเป็นอัตโนมัติอยู่เพื่อนๆคนไหนเนี่ยไม่อยากให้มันขึ้นมาก็สามารถปิดได้ที่ตรงนี้ครับผมเปิดปิดได้เลย ต่อไปครับผมก็เป็นเหมือนระบบ gimbal นั่นเองครับผมในข้อนี้ก็คือการ custom โหมด gimbal นั่นเองว่าอยากให้ gimbal เนี่ยใช้งานแบบไหนนะครับโหมดติดตามเนี่ยก็สามารถปรับได้ ความเร็วในการติดตามการเปรียบเทียบอัตโนมัติของ gimbal การปรับ gimbal แนวนอน ความเร็วการซูม หรือว่าไปถึงการที่กด custom ปุ่มอะไรเนี่ยก็สามารถปรับได้ที่ตรงนี้นั่นเอง เราอาจจะไม่ชอบคำสั่งที่มันเริ่มมาให้นะครับเราสามารถปรับได้ที่ตามที่เราถนัดได้เลยนะครับแล้วก็แถบด้านบนขวานี่ครับสังเกตได้เลยว่าจะมีแบตเตอรี่แสดงครับผมไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ของ gimbal หรือว่าแบตเตอรี่ของสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยก็จะมีขึ้นมาที่ตรงนี้นั่นเองครับขึ้นมาที่ด้านบนแล้วสามารถเช็คได้เลยตรงนี้ ไม่ต้องสไลด์จอออกไปดู home ว่าแบตเตอรี่โทรศัพท์ของเราเหลือเท่าไหร่ สามารถดูได้ที่ตรงนี้ครับผมไม่ต้องไปเช็คมีให้เราพร้อมตรงนี้ไม่อยากให้เราออกแอปพลิเคชันครับผมเรียกง่ายๆ ปิดแฟลชอะไรอยู่เนี่ยก็จะขึ้นที่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น gesture control หรือว่าการสั่งงานด้วยท่าทางต่างๆครับผมเพื่อนๆก็สามารถเปิดปิดได้ ก็คือการที่เรายกมือหรือว่าชู 2 นิ้วให้ตัวกล้องเนี่ยบันทึกภาพอัตโนมัติเนี่ยก็สามารถเปิดปิดได้ครับ ตรงนี้ก็เป็นกดดูคลังต่างๆครับที่เราเคย record หรือว่าถ่ายภาพมาก็สามารถเช็คได้ที่ด้านล่างตรงนี้ แล้วก็มาดูในแถบด้านขวากันบ้างครับว่ามีลูกเล่นอะไรให้เราได้ใช้งานกันบ้างครับ มีโหมดไหนกันบ้างเรามาเริ่มที่ก็จะมี Hyperlapse ครับผม Hyperlapse ก็คือการถ่ายที่เราสามารถเดินได้ครับผมก็จะแตกต่างกับ Time Lapse นั่นเอง Time Lapse ก็คือการต้องตั้งกล้องนิ่งๆนะให้ภาพบันทึกไปเรื่อยๆนะครับ Hyperlapse เนี่ยเราก็สามารถเดินได้ ระบบเนี่ยก็จะจัดการความเร็วให้เราได้เลยนะครับ ไม่ต้องตั้งกล้องนิ่งๆ เราสามารถเดินไปไหนมาไหนก็ได้นะครับ ก็จะมีมาให้ ก็ถัดมาก็เป็น Time Lapse นั่นเอง Time Lapse อยู่ที่ตรงนี้ นี่จะมีวิดีโอแนะนำขึ้นให้ตลอด แล้วก็มีคำเนี่ยที่คอยบอกเราคอยสอนเราว่าเราต้องใช้งานแบบไหนถึงจะดีก็มีขึ้นมาให้นะครับ แล้วก็นี่ครับต่อไปก็เป็น Dynamic Zoom เนี่ยก็จะมีขึ้นวิดีโอตัวอย่างครับว่าถ้าเราถ่ายมาเนี่ยจะได้ประมาณไหน ก็ในโหมด Dynamic Zoom เนี่ยก็คือการที่เราเคลื่อนกล้อง zoom in zoom out เนี่ยเรามีหน้าที่แค่นั้นครับผมก็จะสามารถเรียกได้ว่าเป็นภาพที่ทำให้ดูมีมิติขึ้นครับผมก็ระบบเนี่ยจะ zoom in zoom out เนี่ยไปอีกรอบนะครับก็จะเหมือนแบบทำให้ดูแบบดูเท่ดูมีอะไรมากขึ้นนะครับเคลื่อนที่เข้าเคลื่อนที่ออกก็จะมีแนะนำมาให้ถ้าเราได้ใช้งานนะครับจะมีการเคลื่อนไหวที่ในโหมดบอกนะครับว่าเราต้องเคลื่อนไหวอย่างไร นะครับ Slow Motion เนี่ยก็สามารถใช้ได้ถึง 8 เท่าครับผมในโหมด Slow Motion นะครับต่อไปก็เป็นโหมดถ่ายรูปนั่นเองครับผมในโหมดถ่ายรูปก็สามารถปรับได้แตกต่างจากวิดีโอนิดนึงครับก็สามารถปรับเฟรมได้นะครับ 16:9 18:9 หรือว่า 1:1 นะครับแล้วก็การจับเวลาในการถ่ายนั่นเองก็มีมาให้เช่นกันต่อไปก็เป็นระบบ pano ครับผม โหมดนี้ก็จะก้มหน้าให้อีกแล้วก็สำหรับ pano ที่โดดเด่นครับผมเท่เลยอันนี้ก็คือการถ่าย clone me นั่นเองครับผมหรือว่าการถ่ายแยกร่างของเราหรือว่าการที่เราเนี่ยมีฝาแฝดเพิ่มอีกครับโดยการที่มันจะถ่าย 3x3 นั่นเองครับผมเรียกว่าเป็นการที่เราถ่ายเนี่ยอยู่ในสถานที่เดียวกันแต่ว่าต่างมุมกันนิดหน่อยเนี่ยถ่ายเสร็จแล้วมันจะเอามารวมให้เราเป็นรูปเดียวนะครับผมในขณะที่เราเหมือนแยกร่างอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็ต่อไปก็เป็นพาโนรามา240 องศานั่นเองครับผมก็เป็นการถ่ายพาโนรามานั่นเองต่อไปเนี่ยใน Gimbal DJI OM5 เนี่ยมี Active Track 4.0 นะครับผมต่างจาก OM4 เนี่ยที่เป็น 3.0 นะครับในการที่มี 4.0 ขึ้นมาเนี่ยก็ความสามารถของมันเลยที่เพิ่มมากขึ้นตามเวอร์ชันของมันเลยก็คือการที่จับเป้าหมายเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับผมโฟกัสไปที่วัตถุหรือว่าผู้คนเนี่ยได้รวดเร็วขึ้นมีโอกาสหลุดน้อยกว่าเวอร์ชัน3 นั่นเองครับผมเรามาลองกันที่เจ้า Godzilla ตัวนี้ครับผมเราต้องกดลากนะครับไปที่เป้าหมายของเราลากเป็นกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมาปุ๊บลากเสร็จแล้วนี่เป้าหมายจะขึ้นครับสังเกตได้ว่ากล้องเนี่ยจะหมุนไปที่เป้าหมายเนี่ยให้อยู่ตรงกลางเฟรมนั่นเองครับผมตอนนี้ก็ล็อกไปที่เป้าหมายเรียบร้อยนะครับก็อดซิลล่าของเราเป็นเป้าหมายแล้วตอนนี้ไม่ว่าเพื่อนๆจะเคลื่อนกล้องนะครับจะสังเกตได้ว่าสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยจะหมุนทำให้เป้าหมายของเราเนี่ยไปที่กลางเฟรมเสมอนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะบิด gimbal ไปทางไหนเนี่ยมันก็เหมือนกันล็อกไว้นั่นเองมันพยายามโฟกัสผมยก gimbal ขึ้นมันก็ตามโฟกัสนะครับเรียกได้ว่าโฟกัสดีมากๆเลยไม่หลุดไม่อะไรเลยอ่ะก็ถือได้ว่าใช้ได้เลยเพื่อนๆอาจจะไปลองใช้กับคนดูได้นะครับการที่คนเนี่ยมีการเคลื่อนไหวมี activity มากกว่าเนี่ยจะเป็นยังไงฟังก์ชัน Active Track 4.0 เนี่ยต้องบอกเลยว่าสมมุติเราไม่ได้ใช้นะครับเราเป็นโหมดธรรมดาเลยในการกดปุ่ม Trigger 1 ครั้งเนี่ยครับผมปุ่มด้านหลังนะครับนี่การกดไปที่ปุ่มนี้ 1 ครั้งเนี่ยจะเป็นการล็อก Active Track 4.0 นั่นเองนี่ปุ๊บกด 1 ทีเนี่ย Active Track เข้าไปที่เจ้าหน้า Godzilla ตัวนี้เลยนะครับโฟกัสได้แม่นยำมากๆเลยก็ประมาณนี้ครับสำหรับฟังก์ชัน Active Track 4.0 นะครับก็สำหรับฟังก์ชันต่างๆการใช้งานต่างๆในแอปพลิเคชันเนี่ยก็มีประมาณเท่านี้ครับผมเท่าที่ผมได้ใช้มานะครับต่อไปเราไปดูที่ปุ่มลัดของ Gimbal DJI OM5 ครับผมว่าปุ่มลัดของมันเนี่ยมีอะไรกันบ้างครับผมต่อไปนะครับก็เป็นฟังก์ชันลัดง่ายๆครับผมเป็นเหมือน basic ในการใช้งานเพิ่มความสะดวกสบายในการทำงานให้ความรวดเร็วกับเพื่อนๆนะครับผมที่เพื่อนๆควรรู้เลยนะครับเริ่มแรกไปที่ปุ่มนี้ครับเป็นสัญลักษณ์หมุนๆตรงนี้นะครับก็คือการที่เรากด1ครั้งเนี่ยสามารถเป็นสวิตช์กล้องหน้ากล้องหลังได้ครับ นี่ครับผมแรกๆเนี่ยมันจะมีคำคอยสอนเพื่อนๆเนี่ยตลอดนะครับสวิตช์กล้องหน้ากล้องหลังครับผม ถ้ากด2ทีเนี่ยก็จะเป็นสลับระหว่าง Portrait Mode กับ Landscape Mode หรือว่าการถ่ายแนวตั้งแนวนอนนั่นเองนะครับกด2ที หมุนโทรศัพท์ให้เลย กดอีกครั้ง สวิตช์แนวตั้งแนวนอนและด้านหลังครับผมปุ่ม trigger นั่นเองก็คือการกด1ครั้งเนี่ยเป็นการใช้งาน Active Track 4.0 นั่นเองกด1ครั้งก็จะล็อกเป้าหมายวัตถุหรือว่าใบหน้าบุคคลเนี่ยก็จะเป็นการล็อก Active Track โดยการกดเพียง1ครั้งนั่นเองและก็ที่ปุ่มเดิมครับการกดเจ้า trigger เนี่ย2ครั้งนะครับก็จะเป็นการ recenter ของ Gimbal ให้ Gimbal เนี่ยกลับมาอยู่ตรงกลางอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าเพื่อนๆจะหมุน Gimbal ไปหันหัวไปทางไหนเบ้ซ้ายเบ้ขวาขึ้นบนลงล่างเนี่ยการกด2ครั้งเนี่ยก็จะเป็นการ recenter ของ gimbal เพื่อนๆเนี่ยกลับมาอยู่ตรงกลางครับผมก็สำหรับปุ่มลัดต่างๆเนี่ยในการใช้งานง่ายๆนะครับในการใช้งานพื้นฐานเนี่ยก็มีประมาณนี้ครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับผมสำหรับการรีวิว DJI OM5 ถูกอกถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่าฟังก์ชันเนี่ยทำให้เพื่อนๆเนี่ยชอบกันบ้างหรือเปล่าครับผมสำหรับเจ้า DJI OM5 เนี่ยผมขอสรุปเลยนะครับว่าเหมาะกับทุกกลุ่มครับผมไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่าใช้งานได้ไม่นานมากหรือว่าการที่ใช้งานมันนานมากๆแล้วสำหรับ gimbal นะครับสำหรับสมาร์ทโฟนเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวจบสำหรับ gimbal เลยนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะเคยใช้ gimbal กับกล้อง DSLR หรืออะไรเนี่ยก็ตามแต่นะครับเลยอยากหา gimbal มาใช้สำหรับสมาร์ทโฟนเนี่ยก็เรียกได้ว่าผมแนะนำเลยตัวนี้นะครับมีฟังก์ชันต่างๆน้ำหนักขนาดอะไรเบามากนะครับตอบโจทย์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมว่า gimbal เนี่ยต้องเบาเนี่ยผมว่าชอบมากเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผม DJI OM5 เนี่ยก็มีให้เลือก2สีด้วยกันนะครับผมจะเป็น Ocean Grey ก็คือตัวนี้นั่นเองครับผมแล้วก็ Sunset White เนี่ยจะเป็นเหมือนอารมณ์แบบสีขาวชมพูเนี่ยผู้หญิงน่าจะชอบนะครับผมสำหรับผู้หญิงเนี่ยผมว่าน่าจะใช้กันเยอะเลยนะครับผม gimbal สำหรับสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับ DJI OM5 เนี่ยใครที่ได้ฟังแล้วสนอกสนใจอยากเป็นเจ้าของจับจองนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ World Camera ทุกสาขานะครับผมหรือว่ายังไม่อยากมาหน้าร้านก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยเรามีบริการส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับผมอยู่บ้านก็ได้รับของมาใช้นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยผมขอฝากทางช่อง YouTube ของ World Camera Channel และช่องทางอื่นๆด้วยนะครับในช่องทาง YouTube เนี่ยก็จะมีการลงคอนเทนต์คลิปวิดีโอต่างๆการรีวิวการใช้อุปกรณ์ต่างๆนะครับสินค้าต่างๆเนี่ยของใน World Camera เนี่ยเราก็จะลงในช่องนี้นั่นเองครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ World Camera Channel ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมและเจ้า DJI OM5 ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ